สวัสดีชาว Dota ทู ทุกท่านนะต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Caster ครับผม ในวันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะขอพาทุกท่านไปอัปเดตข้อมูลทัวร์นาเมนต์กันสักหน่อยครับ หลังจากที่เพิ่งจบทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไปฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ กับทัวร์โอเมก้าลีกฮะที่ได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับทีม Secret ฮะที่ช่วงนี้เนี่ยโอ้โห top form จัดๆฮะไปที่ไหนนี่ได้แชมป์กลับมาตลอดครับกับทีมนี้ฮะและมากกว่า skill play ครับ skill การแซะนี่ก็ไม่แพ้กันนะกับทีมนี้ฮะ ย้อนกลับมาในโซนเอเชียบ้านเราครับกับ อี เอส แอล วัน Thailand Asia ฮะที่เป็นทางทีม ที เอ็น ซี Predator ครับได้แชมป์ไปครอบครอง มาในตอนนี้ฮะทัวร์นาเมนต์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ฮะก็คือ บี ที เอส Pro Series ซีซั่นที่ สาม นั่นเองครับเป็นโซน Southeast Asia ฮะหลังจากที่อเมริกานั้นได้จัดแข่งไปเมื่อตั้งแต่วันที่ เจ็ด ไปแล้วฮะโดยในโซน C จะเริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ สิบสองฮะหรือก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ทั้งหมดมี สิบ ทีมเชิญฮะรวมถึงทีม Among Us ครับที่ผมเพิ่งทำคลิปวิดีโอไปฮะ โดยเงินรางวัลในทัวร์นี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ครับ ต่อมาย้ายไปประเทศจีนกันบ้างครับ กับทัวร์นาเมนต์ China Dota ทู Pro ครับ เป็นการแข่งขันออนไลน์ผสมออฟไลน์ครับ โดยจะเริ่มในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก ฮะในรอบ Group Stage ไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้ฮะ เงินรางวัลรวมในรายการนี้จะอยู่ที่ แปดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ครับ จากที่เราทราบกันนะฮะทีมจากประเทศจีนในช่วงนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนมือเปลี่ยนผู้เล่นกันพอสมควรเลยฮะ เรียกว่าสับทีมเปลี่ยนทีมกันเป็นว่าเล่นครับ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่น่าจับตามองอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งฮะในช่วงนี้ครับ ขยับไปไกลอีกสักหน่อยครับกับทัวร์นาเมนต์ โอ จี เอ Dota Pit ซีซั่นที่ สาม ครับกับโซนยุโรปแล้วก็ ซี ไอ เอส โดยจะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กันยายนนี้ครับ มาจากการเชิญ หก ทีมครับผมแล้วก็อีก สอง ทีมมาจากการคัดเลือกจากรอบ Close Qualifier โดยมีเงินรวมถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์สำหรับใครที่ชอบดูฮะก็ดูกันไปยาวๆเลยครับผมจนถึงเดือนตุลากันไปเลยฮะก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ สาม ทัวร์นาเมนต์ฮะที่ผมคิดว่ามันน่าจับตามองมากๆครับในช่วงนี้ ถ้ามีในส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไปกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ก่อนจากกันนะผมขอฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตุ้งติ่งไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวแบบนี้ข่าว eSport Dota ทู ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ Good luck have fun ครับผมขอให้แม่มาจงสถิตอยู่กับท่านทุกคนฮะ สวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able.